ำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอม่วง 30 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลยางโยภาพอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบวาตภัย และเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัย 3 ครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจ และขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ เจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งจิตอาสาพระราชทาน ในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีได้ประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลยางโยภาพ และรายงานการเกิดวาตภัย รวมทั้งรายงานการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบวาตภัย โดยองคมนตรีกล่าวให้ทุกส่วนราชการยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึง อิทธิพลจากพายุฤดูร้อนและร่องมรสุมพัดผ่านในพื้นที่อำเภอม่วง 30 ช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมทำให้บ้านเรือนราษฎร สิ่งสาธารณประโยชน์ และพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบและเสียหายใน 9 อำเภอ 32 ตำบล 103 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน 789 ครัวเรือน จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้ราษฎรกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วด้วยแล้ว